เอ้ย เอ้ยมาดิวะมาดิวะ เข้ามาเอ้ย โอ้ยโถ่เอ้ย เออเออ เออเข้ามาเลยดาหน้ากันเข้ามา เออกลัวที่ไหนเล่าเข้ามาเลย เออ
เฮ้ย
โอ้โหหมดแล้วความสงบน่าจะจบที่น้องสาวเข้ามา
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ยเป็นไร วุ่นวายทำไมเนี่ย
มันซื้ออีกแล้วอะดิ
ซื้ออะไรแล้ว
รถถังอะ
ฮะรถถัง
เออดิ
โอ้โหอย่างแย่เลยแบบเนี้ย
เออแย่มากแย่จริงๆสนใจแต่เรื่องของตัวเองเรื่องคนอื่นไม่สนใจ
โหเป็นชุดเลยน้องฉัน
มีแต่ตัวเองกับเพื่อนมันแค่นั้นน่ะ
โห เออ มันก็จริงอย่างที่เธอพูดนั่นแหละแย่มากเลยเศรษฐกิจแบบนี้มันจะเอาตังค์ไปซื้อรถถังอะบ้าหรือเปล่าอะ
เฮ้ยไม่ได้ละต้องขึ้นไปคุยกับมัน
เออจะไปคุยที่ไหนอะ
บนห้องไง
บนห้องเหรอเดี๋ยวนะแกหมายถึงใครวะเนี่ย
ก็แฟนหนูสิ
อ้าวเหรอแฟนแกเหรอ
เออมาเล่น World of Tanks PC ไปซื้อรถถังแล้วก็เล่นกับเพื่อนมันที่วันเกิดหนูมันไม่เห็นจะซื้ออะไรให้หนูบ้างเลย
โถเข้าใจผิดเป็นตะไคร้แกนั่งเลยนั่ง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 
นั่งทำไมอ่ะจะไปเคลียร์กับมัน
แกเราต้องเคลียร์กับฉันก่อนเลย คือตอนนี้นะ World of Tanks PC เขาจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ 10 ปี แจกของขวัญให้กับผู้เล่นใหม่มากมายเพียงแค่เข้าไปที่ลิงก์ของเขาอะนะแล้วกรอกรหัส TANKTASTIC เพียงเท่านี้ก็จะได้รับของรางวัลมากมายอาทิเช่นเวลาพรีเมียม 7 วัน 500 ทอง tier 3 โซเวียตรถถัง T-127 โรงรถและลูกเรือ 100% ฟรีเป็นไงสุดยอดไหมเขาไม่ได้ซื้อแต่แจกฟรีต่างหากแล้ว เก็ตยัง
อ้าวแล้วทำไมแกรู้รายละเอียดเยอะจังเลยอ่ะ
<laughs> ก็ฉันเพิ่งไปสมัครมา อยากเล่นบ้าง
อ้าวเดี๋ยวนะ ถ้าเมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดเรื่องแฟนหนู แล้วพี่พูดถึงเรื่องอะไรอ่ะ
อ๋อ ลืมมันไปเถอะนะช่างมันเถอะนะไม่มีอะไรหรอกไม่ต้องคิดมากลืมไปเถอะ
เออไม่บอกก็ไม่บอก งั้นหนูไปละ
ดีมาก เฮ้ยไปไหนอะ
ไปสมัครมาเล่นบ้างไง
อ๋อ เออดี ดีละ อุ้ย เกือบซวยละดีมันหยุดถาม สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในเกม World of Tanks PC ครับผม และวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับข่าวดีสำหรับคนที่กำลังมองหาเกมใหม่ๆ มาลองเล่นกันนะครับผม เพราะตอนนี้นะครับ World of Tanks PC กำลังจัดกิจกรรม ฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับแจกของรางวัลให้กับผู้เล่นใหม่มากมายเลยนะครับ เพียงสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ ไม่ยากครับผม เข้าไปที่ลิงก์ใต้ช่อง description ข้างล่างนี้นะครับ แล้วกรอกรหัส TANKTASTIC นะครับ เพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับของรางวัลมากมาย อาทิเช่น เวลาพรีเมียม 7 วัน 500 ทอง tier 3 โซเวียต รถถัง T127 โรงรถและพลรถ 100% ฟรีครับผม โอ้โห ให้มาเยอะขนาดนี้ อย่าลืมไปโหลดมาลองเล่นกันนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม โอ้โห พูดมาขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูกันดีกว่าว่ามันสนุกจริงหรือเปล่าฮ่า รถถังที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ นั่นก็คือ BT5 นะครับผมนี่ บอกเลยว่าโคตรเท่ครับผมเสียอย่างเดียว ปากจูไปนิดนึงครับ <laughs> โอเค Battle สำหรับใครที่กลัวว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วจะเล่นไม่เป็นนะครับ บอกเลยว่าไม่ยากครับผม นี่ ระหว่างรอโหลดนะครับ ก็มีทริคต่างๆ บอกไว้ด้วย มาดูกันได้ครับผมนี่ตรงนี้ ภาพอย่างสวยเลยทุกคนดูดิ ภารกิจของเราในด่านนี้นะครับ นั่นก็คือบุกยึดฐานทัพของศัตรูนะครับ มาแล้วครับหนึ่งลำหนึ่งคัน เฮ้ยไม่โดน เล็งก่อนเล็งก่อน เออเนี่ยโดนแล้ว โดนแล้ว ยังวะนี่ไง ไปครับ ลุยต่อครับ ไม่ต้องไปสนใจแล้วนั้นขับฟาร์มเข้าไป <laughs> อุ้ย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 เฉียดเฉียดเฉียด เราสามารถใช้ซากปรักหักพังพวกนี้นะครับ เป็นที่หลบกระสุนได้นะครับ เอาตรงนู้นก่อนไกลๆตรงนู้นก่อน นี่ นี่โดนละ โดนละ เออ เรียบร้อย อย่าลืมนะครับว่าตอนนี้ World of Tanks PC นะครับเขาจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับผมแจกของขวัญให้กับผู้เล่นใหม่มากมายนะครับ เพียงแค่คุณเข้าไปที่ลิงก์ใต้ช่อง description นะครับผมจากนั้นกรอกรหัส TANKTASTIC นะครับผมคุณก็จะได้รับรางวัลมากมายอาทิเช่น เวลาพรีเมียม 7 วันนะครับผม 500 ทอง tier 3 โซเวียต รถถัง T127 นะครับโรงรถและพลรถ 100% ฟรีครับผมอย่าลืมไปโหลดมาเล่นกันนะครับต่อ มันซุ่มมันซุ่มมันซุ่มทุกคนมันซุ่มทุกคนมันซุ่ม เฮ้ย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  มันเตือนว่ามีศัตรูเฮ้ย มันซุ่ม มันซุ่มอยู่ เฮ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงไม่หยุดเลยอ่ะทุกคน ทุกคนมันยิงผมไม่หยุดเลยทุกคนมันซุ่มอยู่ไหน อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง เอาสิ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  แลกกันแลกกันโอ้ยโอ้ยทุกคนผมว่าไม่ปลอดภัยไปก่อนโอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงตูดผมทุกคน เออ ตายละตายละ อุ้ย เฮ้ย ไม่ตายสักทีเว้ย การขับเคลื่อนรถถังนี่ก็สมจริงมากๆครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฉียดไปอีกแล้ว เฉียดหัวไปปุ๊บเลยเมื่อกี้ อยู่ไหนวะ คันนี้ไงเออเฮ้ยโอ้ทีเดียวระเบิดเลยว่ะ โหดจัด อุ้ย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 ไฟไหม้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  ไม่หมดอีกเหรอเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยมาอีกคันละมาอีกคันโอ้ยมาอีกคันละโอ้ยโดนลุม โอ้ยไปก่อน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 อย่าเพิ่งซ่าอย่าเพิ่งซ่าหลบหลังเพื่อนก่อนเพื่อนจ๋าช่วยด้วย เออแตกหนึ่ง คันนี้ คันนี้อุ้ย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  เออ ทำดีมากเพื่อน เอ้าชนะวู้ เล่นงงๆยังชนะได้สุดยอดครับมือใหม่ก็เล่นได้นะครับเกมนี้บอกเลยว่าสนุกมากครับผมโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเกม World of Tanks PC ส่วนตัวผมเนี่ยบอกได้เลยว่ามันสะใจมากนะครับใครที่อยากมันสะใจแบบผมลองไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับโดยเฉพาะตอนนี้เขามีจัดกิจกรรมฉลองครบรอบ 10 ปีนะครับผมแจกของรางวัลให้กับผู้เล่นใหม่มากมายเลยนะครับผมเพียงแค่คุณเข้าไปที่ลิงก์ใต้ช่อง description นะครับแล้วกรอกรหัส TANKTASTIC นะครับเพียงเท่านี้คุณก็จะได้รับของรางวัลมากมายอย่าลืมไปโหลดมาเล่นนะครับสำหรับเกม World of Tanks PC ครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องไปแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับสวัสดีครับวู้ เย่